안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ต BABYMONSTER กันที่ประเทศไทย ที่จัดเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อย 2 วันติดต่อกันเลย ความสนุกของคอนเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีประเด็นเกิดขึ้น เป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับที่นั่งการยืนรวมไปถึงมีคนเนี่ยพูดไปถึงเรื่องของการล็อกบัตรหรือเปล่านะครับ จากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นแฟนคลับเนี่ยออกมาพูดถึงกันว่า เอ้ย มีเด็กๆนะครับที่เขาเนี่ยลุกขึ้นมาเต้น ลุกขึ้นมาร้องเพลง และทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรือเปล่า มันไม่ดีไหม ถ้าหากว่าลุกขึ้นมาในช่วงที่ศิลปินเนี่ยเหมือนน้องๆเบมอนมายืนตรงนั้น แล้วก็บอกว่าลุกขึ้นมาเต้นได้เลย ลุกขึ้นมาเต้นกัน โอเค อันนั้นเข้าใจได้ไม่ว่าเลย แต่กลับถ้าหากว่าจะเต้นตลอดทั้งคอนจะยืนตลอดทั้งคอนทั้งที่มันเป็นบัตรนั่ง ทุกคนมีเก้าอี้ให้นั่ง มันก็ไม่ค่อยดีหรือเปล่า โดยเฉพาะคนที่อยู่โซนใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนโดนรบกวนเลย เราก็จ่ายค่าบัตรมาเท่ากันนี่นาทำไมคุณถึงได้ยืนทำไมคุณถึงได้ลุกขึ้นเต้น แต่ทำไมเราต้องนั่งอยู่เฉยๆทั้งๆที่เราก็สนุกกับคอนเหมือนกัน ก็เพราะว่าเคารพกฎกติกายังไง ก็มีการถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้นะครับลุกลามไปถึงเรื่องของการล็อกบัตร มีการได้บัตรมาแบบไม่ต้องกดเอง ไม่ต้องเข้าร่วมสงครามเหมือนคนอื่นๆหรือเปล่า โอ้โห กลายเป็นเรื่องที่แบบตอนนี้คนกำลังพูดถึงกัน จนสื่อจนโซเชียลเนี่ยแตกแตนกันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่า เอ้ย ทุกๆ ครั้งเลยไม่ใช่แค่คอนนี้ คอนอื่นๆเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งมากๆเลย ทั้งเรื่องของการล็อกบัตรอะไรต่างๆนานา ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้มีเลย อยากให้ทุกคนนั้นใช้สิทธิ์ในการเข้าไปกดบัตรให้มันเท่ากัน ไม่ว่าจะบัตรราคาไหนก็ตาม ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่โซน VIP หรือโซนที่แพงสุดเท่านั้น หมายถึงทุกๆโซนเลย อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน มันจะแฟร์กับแฟนคลับมากกว่า คนที่ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ากดไม่ทันเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รู้สึกนอยขนาดนั้นว่า เอ้ย เราน่าจะมีสิทธิ์กดทันนะ ถ้าไม่โดนล็อกบัตรไป บางคนก็บอกว่าอาจจะมันจะดีกว่านี้แน่นอนถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่สมควรเลยจริงๆ ถ้าหากเราที่เหมือนแบบเป็นแฟนคลับ BABYMONSTER จริงๆเนี่ยอยากจะไปดูมากแต่ไม่ได้ไป และที่สำคัญเลยที่นั่งที่มันควรจะเป็นในที่ของแฟนคลับจริงๆเนี่ยกลับกลายไปเป็นที่ของคนอื่น ที่เขามาเพราะกระแสหรือมาเพราะอะไรก็ไม่รู้มาเพราะแบบมีคนให้บัตรมา มีคนยื่นความ VIP privilege ให้อะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของเบมอนที่ตอนนี้คนพูดถึงกันอยู่ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ